คลิปนี้เห็นใจอินโดจริงๆครับเรียกว่าซวยอีกแล้วหลังเขมรเนี่ยบ้าคลั่งครับโกงยับไม่สนโลกเรียกว่าเอาทุกทางแล้วก็โกงทุกอย่างแต่ก็ช็อกอีกเรื่องหนึ่งครับญี่ปุ่นเองเดือดจัดเลยหลังจากที่เขมรเนี่ยเคลมยูยิตสูซะแล้วนะครับและก็งัดกำแพงเนี่ยคือต้นแบบของกีฬาคือบรรพบุรุษของหลายๆชาติโอ้โหตอนนี้เคลมกันซะเยอะเลยครับเขมรแอดก็ไม่รู้จะว่ายังไงสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับคลิปนี้แอดก็ยังอยู่กันที่เรื่องราวอัปเดตซีเกมครับตอนนี้ดราม่าก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมคือเล่ายังไงก็ไม่หมดแล้วครับสำหรับดราม่าของซีเกมเอาทุกอย่างเอาทุกชนิดกีฬาเลยก็ว่าได้ซึ่งล่าสุดเนี่ยยังร้อนแรงต่อเนื่องครับกับเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าภาพที่นวันเนี่ยยิ่งโกงยิ่งน่าเกลียดซึ่งหลายชาติเนี่ยก็โดนมาเกือบทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะอินโดนีเซียที่ครั้งนี้น่าจะโดนหนักกว่าชาติอื่นๆนะครับทำให้นักกีฬาหลายๆคนก็ถึงกลับออกมาปล่อยโฮแล้วก็ร้องไห้กันเลยทีเดียวครับโดยล่าสุดเนี่ยอินโดนีเซียครับก็โดนเจ้าภาพเขมรเนี่ยโกงอีกแล้วครับคือคราวนี้โกงแบบไม่สนโลกเลยซึ่งสื่ออินโดนีเซียเนี่ยก็ออกมาแฉเจ้าภาพเขมรครับและก็ได้โพสต์คลิปที่สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาของนักกีฬาดังกล่าวที่โดนโกงปัญจศีลัตนะครับรุ่นน้ำหนักไม่เกิน45 กิโลกรัมซึ่งนักกีฬาอินโดเนี่ยถึงกับต้องออกมาร้องไห้เลยครับที่ไม่ได้ลงแข่งโดยเขาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขมรเนี่ยทำทุกวิถีทางจริงๆเพื่อที่จะให้ได้เหรียญทองครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกบังคับให้ถอนตัวและก็ไม่ให้ลงแข่งขันในกีฬาปัญจศีลัตและนั่นก็ทำให้เจ้าภาพกัมพูชาเนี่ยได้เหรียญทองโดยไม่ต้องแข่งเหมือนกันนะครับคือไม่ต้องแข่งแล้วก็ได้เหรียญทองไปเลยครับกัมพูชาซึ่งนั่นก็ทำให้อินโดเนี่ยได้เหรียญเงินนักกีฬาเองก็ออกมาร้องไห้ทันทีครับชาวอินโดเองก็งงครับว่าไม่มีใครแข่งทำไมกัมพูชาเนี่ยถึงได้เหรียญทองไปบังคับให้อินโดเนี่ยไม่ต้องร่วมแข่งขันเลยนะครับครั้งนี้น่าจะหนักที่สุดและก็อัปยศที่สุดนะกับซีเกมและก็เจ้าภาพเขมรหนักจริงๆครับเรื่องนี้เรื่องอื่นเนี่ยก็ยังพูดกันได้แต่นี่การบังคับไม่ให้ลงเล่นไม่ให้ลงสนามเลยก็เป็นอะไรที่น่าเกลียดมากๆครับเจ้าภาพเนี่ยทำเกินไปจริงๆครับและอินโดก็ไม่ได้โดนแค่นี้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทีมอีสปอร์ตของอินโดก็กอดคอกันร้องไห้เช่นกันครับและก็ทำป้ายออกมาครับคำว่า fair play โดยที่ดราม่าดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่ออินโดนีเซียเนี่ยประท้วงว่ามีการใช้บั๊กของเกมระหว่างการแข่งขันอีสปอร์ตนะครับเพื่อที่จะให้คู่ต่อสู้เนี่ยสามารถมองเห็นฝั่งตรงข้ามได้ทำให้อินโดเนี่ยถือป้ายประท้วงเรื่องความยุติธรรมส่งผลให้การแข่งขันเนี่ยหยุดชะงักเป็นเวลายาวนานกว่า 11 ชั่วโมงเลยนะครับคือประท้วงกันยาวถึง 11 ชั่วโมงนะชะงักกันไปขนาดนี้เลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยต้องตัดสินใจยุติการแข่งขันไปครับแต่ว่าทางเจ้าภาพเขมรก็ตัดสินให้แข่งใหม่ในวันถัดไปไม่ยอมปรับแพ้ทำให้อินโดเนี่ยตัดสินใจขอถอนตัวจากการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครับซึ่งหลังจากนั้นอินโดนีเซียก็ได้แถลงผ่านเพจของเขาเองเป็นเพจอีสปอร์ตของอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยได้ต่อสู้เพื่อรักษาหลักการและก็ค่านิยมนักกีฬาคือมีน้ำใจนักกีฬาความซื่อสัตย์ความยุติธรรมจุดยืนที่แน่วแน่ของพวกเราทุกคนและก็ความหลงใหลที่ไม่ธรรมดาของเราซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องของเหรียญทองหรือเหรียญทองแดง แต่เป็นอีกครั้งที่การตัดสินใจครั้งนี้ยอมรับว่าเป็นรูปแบบการแสดงความเคารพต่อคุณค่าของความเป็นพี่น้องกันระหว่างประเทศ ซึ่งซีเกมเนี่ยก็ยกย่องเรื่องนี้เช่นกันเนี่ยแหละครับโอ้โหอินโดก็ตัดขาดเขมรเลยนะครับคือไม่แข่งแล้วก็โพสต์แบบเหน็บแนมครับบอกว่าเราเนี่ยต้องมีความยุติธรรมแล้วก็ มีน้ำใจนักกีฬาต่อกันนะครับแต่ว่าเขมรครั้งนี้น้ำใจนักกีฬาก็น้อยหน่อยน้อยมากเลยก็ว่าได้ครับโกงเอาทุกทางจนจะเป็นเจ้าเหรียญทองอยู่แล้วนะครับเขมรคือไม่มีครั้งไหนในประวัติศาสตร์ที่เขมรเองได้เหรียญทองเยอะขนาดนี้ครับแต่ว่าครั้งนี้ได้เหรียญทองเยอะมากๆนะครับซึ่งเรื่องทั้งหมดอาเซียนก็ต่างพากันด่ายับแบบหมดสภาพเลยสำหรับเจ้าภาพเขมรนะครับอย่างล่าสุดเพจซีเกมเนี่ยออกมาโพสต์ชื่นมื่นกับการคว้าเหรียญทองในกีฬาแบดมินตันซึ่งเขาเนี่ยก็ออกมาโพสต์ว่ากัมพูชาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการคว้าเหรียญทองแรกในกีฬาแบดมินตันซีเกมหลังจากเอาชนะเมียนมาเนี่ย3-2 เซตในการแข่งขันประเภททีมผสมนะครับโดยหลังจากเพจของเขมรเนี่ยได้โพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นแบบนี้ครับชาติอาเซียนหลายๆชาติก็ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ด่ายับเลยบอกว่าแข่งแค่5ชาติเองจะดีใจอะไรซึ่งกีฬานี้เนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขมรเองจะห้าม4ชาติลงแข่งขันครับมีทั้งไทยอินโดมาเลเซียเวียดนามก็เป็นการโกงแบบยับยับเลยครับครั้งนี้โกงแบบหนักหนาสาหัสมากครับแบน4ชาติแล้วดูตารางการแข่งขันแบดมินตันครับซึ่งมี5ชาติเท่านั้นครับไม่รู้ว่าแข่งอะไรเหมือนแข่งอบต.เลยครับทีมมีตั้งหลายทีมแต่ว่าตัดสิทธิ์4ทีมนี้แล้วก็ให้เขมรชิงกันเองครับและเขมรนี่ก็ได้เหรียญทองคือโกงเอาซึ่งหน้าเลยครับแบบนี้ซึ่งการโกงของเขาเนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้เหมือนกันนะครับคือตะลึงทั้งเอเชียเลยครับกับการที่กัมพูชาเนี่ยประกาศเคมยูยิตซูว่ามีต้นกำเนิดจากเขมรและก็คว้าได้3เหรียญทองซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้ญี่ปุ่นเองก็น่าจะเดือดจัดเหมือนกันนะครับโดยหนึ่งในกีฬาที่ถูกบรรจุแข่งขันคือยูยิตซูในซีเกมที่ทุกคนต่างทราบว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นโดยมีการชิงชัยกันทั้งหมด14เหรียญทองนะครับซึ่งหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยไทยเองก็คว้าได้6เหรียญทองส่วนกัมพูชาเองครับก็คว้าได้3เหรียญทองครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดเผยว่ากีฬายูยิตซูเป็นกีฬาของบรรพบุรุษของกัมพูชาครับโดยเขมรเนี่ยก็โพสต์แบบตะลึงกันทั้งบางเลยครับบอกว่ายูยิตซูเนี่ยคือกีฬาการต่อสู้ของบรรพบุรุษของเราในสมัยก่อนมีความร่ำรวยมาก และขณะนั้นดินแดนเขมรเจริญก้าวหน้าทั้งเรื่องของวัฒนธรรมและก็บรรพบุรุษชาวเขมรเนี่ยสามารถมีอิทธิพลต่อประเทศอื่นได้และก็ยังไม่จบนะครับยังบอกต่อว่าเนื่องจากสงครามของอาณาจักรเป็นเวลาหลายร้อยปีศิลปะการต่อสู้จำนวนมากได้สูญหายไปและดูเหมือนว่าเขมรเนี่ยได้แกะสลักศิลปะการต่อสู้เหล่านั้นไว้บนกำแพงเพื่อเป็นหลักฐานให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการแกะสลักหินนั้นอีกครั้งเป็นเอกสารประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับชาวเขมรและต้องดูแลมรดกของบรรพบุรุษของเราและชาติอื่นเนี่ยโปรดรู้ไว้ด้วยว่าบรรพบุรุษของเขมรเนี่ยไม่ได้ลอกเลียนแบบวัฒนธรรมจากประเทศใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างแทบจะเป็นของตัวเองสร้างเองและไม่ได้ลอกเลียนแบบหรือว่ารับมา เนื่องจากขอมเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกของยุคนั้น อาณาจักรขอมจึงรุ่งเรืองกว่าประเทศอื่นๆ และบรรพบุรุษชาวเขมรมีปัญญามาก อะไรที่เป็นของพวกเขาเขาก็ต้องแกะสลักไว้บนหิน เพราะคิดว่าหินก้อนนี้เท่านั้นที่จะเก็บหลักฐานไว้ได้เป็นพันปี แม่เขมรนี่สุดยอดจริงๆนะครับ เนี่ยแหละครับคือเป็นคำที่เขาเนี่ยกล่าวว่ากีฬายูยิตสูของญี่ปุ่นเนี่ยต้นกำเนิดมาจากเขมรนะครับโอ้โหหมดคำจะพูดจริงๆครับถ้าเป็นแบบนี้โปะแตกแบบหน้าแหกกันเลยครับญี่ปุ่นยังไม่มาตอบโต้นะครับซึ่งถ้าเรื่องนี้ฉาวไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยญี่ปุ่นออกมาตอบโต้แน่นอนครับเรื่องของประวัติศาสตร์เขมรก็ไม่น่าเคลมแบบนี้นะครับนี่เคลมเยอะเกินไปเคลมหลายๆเรื่องจนกระทั่งที่ว่าอาเซียนหรือว่าหลายๆชาติในเอเชียเริ่มที่จะเกลียดแล้วครับเคลมไทยไปแล้ว1เคลมญี่ปุ่นโกงซีเกมอีกโอ้โหเรื่องเยอะมากครับเขมรหมดคำจะพูดจริงๆครับซึ่งก็ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ไม่น่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับซีเกมครั้งนี้โดยสื่ออาเซียนเนี่ยก็ออกมาแฉเขมรครับใช้นักแบดมินตันจีนคว้าทองทีมผสมซีเกมและก็ไร้ไทยลงแข่งขันสื่ออินโดนีเซียออกมาสงสัยครับว่ากัมพูชาใช้นักแบดมินตันจีนช่วยคว้าเหรียญทองซีเกมประเภทผสมและเป็นรายการที่ห้ามไทยลงแข่งขันครับโดยสำนักข่าว CNN ของอินโดนีเซียเนี่ยรายงานว่าแฟนกีฬาในโลกโซเชียลทั้งหลายเนี่ยตั้งข้อสงสัยเจ้าภาพซีเกมอาจใช้นักกีฬาโอนสัญชาติมาจากจีนหลังจากคว้าเหรียญทองแบดมินตันทีมผสมเมื่อวานนี้ไม่ใช่แค่โอนสัญชาติเท่านั้นครับแต่ว่าชื่อก็ยังเปลี่ยนสำหรับนักแบดมินตันจีนหลายๆคนก็จำได้แล้วครับได้สงสัยว่าเฮ้ยนี่กัมพูชาใช้นักแบดมินตันจีนหรือเปล่าที่เก่งขนาดนี้ครับเพราะปกติเขาไม่ได้เก่งเรื่องของแบดมินตันเลยสำหรับกัมพูชา แต่ว่าครั้งนี้คว้าเหรียญทองไปก็น่าคิดเหมือนกันนะครับชาติอาเซียนเองก็น่าจะยังคิดแหละครับว่าเขมรเนี่ยเหรียญทองเยอะขนาดนี้ได้ยังไงโดยตอนนี้ก็ยังมีดราม่าไม่จบเกี่ยวกับเรื่องของนักบาสของเขมรอีกที่โอนสัญชาติมาจากสหรัฐอเมริกาครับหลายๆคนเห็นหน้าก็ต้องอุทานว่าเฮ้ยเขมรกลายพันธุ์จริงๆครับหมดกีฬาพื้นบ้านเมื่อไหร่กีฬาสากลนั่นคือคำตอบครับว่าเขมรเนี่ยเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนส่วนไทยก็คว้าไปเรื่อยๆครับกีฬาสากลซึ่งยังไงก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซีเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแฟนท่านใดมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มกันเข้ามาได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ